หนังสือเสียงชุดนวนิยายล่องไพร เล่มที่10เสือกึ่งพุทธกาล ตอนสีดานางกลางไพร จากการสำรวจของเราปรากฏจากรอยเท้าและกองโลหิตที่เกลอะกรังอยู่ตามใบไม้แห้งและผืนดินที่มันนอนอยู่หลังโคนยางยอดด้วนต้นหนึ่งเหนือด่านที่ผ่านไปข้างล่างว่าเสือตัวนั้นคงจะคอยอยู่นานอาจจะเพื่อเราซึ่งมันรู้แน่ว่ากำลังติดตามไปหรือเพียงหยุดพักผ่อนเพราะเสียโลหิตไปมากหากแต่ตำรวจผู้น่าสมเพชเวทนาคนนั้นกลับรับเคราะห์แทนโดยเราไม่มีโอกาสจะรู้ว่าเสียงปืนที่เขาได้ยินจากเราเมื่อคืนหรือความสนใจอย่างหนึ่งประการใดแน่ทำให้เขาฝ่าฝืนคำสั่งผู้บังคับบัญชาขึ้นมาพบการอวสานที่นี่ อย่างไรก็ดีภายหลังที่ สังหารพลตำรวจนายนั้นแล้วเสือตัวนั้นก็ตลบกลับลงไปในหุบข้างล่างทางขวามือซึ่งภูมิประเทศปกคลุมไปด้วยป่าแฝก สูงท่วมศีรษะสลับด้วยป่าเต็งรังจนกระทั่งจดลำห้วยและป่าทึบฝั่งตรงกันข้ามตะเกิลและข้าพเจ้าติดตามมันลงไปถึงก้อนหินใหญ่ข้างห้วยซึ่งมันนอนเลือดนองอยู่ พักเอาแรงเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะข้ามห้วยตื้นๆนั้นและหายเข้าป่าไปครั้นแล้วเราก็ย้อนกลับไปที่ซากศพของตำรวจผู้เคราะห์ร้ายอีกเกือบจะเวลาเดียวกันกับที่พันตา พาร้อยเอกเรืองนายสถานีผู้กำกับและตำรวจเหล่านั้นมาถึงทุกคนตะลึงเมื่อแลเห็นภาพอันชวนเศร้าสลดใจ ร้อยเอกเรืองคุกเข่าลงพิจารณาบาดแผลต่างๆที่ร่างของตำรวจผู้เคราะห์ร้าย แล้วก็เงยหน้าขึ้นมองดูข้าพเจ้าเหมือนจะถามอะไรข้าพเจ้าพยักหน้าเพราะเข้าใจความหมายของเขาดีฝีมือของเสือตัวนั้นมันลำบากมาจากถูกตาเกิ้ลกับผมยิงเมื่อคืนผมคิดว่าได้ขอร้องผู้กำกับแล้ว ว่าอย่าให้ใครขึ้นมาทางนี้จนกว่าผมจะลงไป ผู้กำกับ ผมก็ไม่ได้ให้มันขึ้นมาจู่ๆมารู้ว่าแก้วหายไปก็ตอนที่ได้ยินเสียงปืนกลนี่แหละคุณศักดิ์พันตา เรื่องของคนมันจะถึงที่ตายเมื่อคืน แกแอบไปหาพันตาขอให้เสกด้ายสายสิญจน์พันตัวป้องกันจากเสือร้ายพันตารับปากว่าคืนนี้แหละจะทำให้ใจแกร้อนเกินไปไม่เชื่อพันตาถึงต้องตายเสียก่อนร้อยเอกเรือง แน่นอนหรือคุณศักดิ์ว่ามันตัวเดียวกันกับที่คุณลบกับคณะของแกพบที่ห้วยแม่กระบาล ตัวเดียวกันกับที่เราเจอที่หน้าถ้ำกระแส ข้าพเจ้าไม่มีที่สงสัยเลยในข้อนั้น เราเผชิญหน้ากับมันในระยะเผาขนยิงกันเสียจนปืนผมหลุดจากมือกระสุนของตาเกิ้ลก็หมด ร้อยเอกเรือง สว่างเหมือนทาด้วยฟอสฟอรัสทั้งตัวก็โตยังกะม้าเทศเขี้ยวยาวเหมือนงาช้างข้าพเจ้าสว่างไปทั้งตัวเหมือนทาด้วยฟอสฟอรัสแต่ในเรื่องขนาดและเขี้ยว <laughs> ข้าพเจ้าหัวเราะเห็นจะต้องวัดกันจากความรู้สึกของแต่ละคนในขณะนั้นผู้กำกับแต่คุณศักดิ์บอกว่ามันถูกยิงลำบากไปซึ่งแสดงว่าไม่อยู่ยงคงกระพันอะไรอย่างที่เล่ากันและอย่างที่ผมเข้าใจในคืนนั้นข้าพเจ้าเปล่าเลยครับผู้กำกับถามตะเกิ้ลเถอะกะเหรี่ยงชรา เงยหน้าอันเหี่ยวแห้งแต่ในตาแกล่งและเป็นประกายขึ้นกวาดดูรอบๆตัวแล้วก็อธิบายยืนยันวาจาของข้าพเจ้าว่าไม่เห็นอะไรจะอยู่ยงคงกระพันจากปืนใหญ่ของนายไม่เห็นสัตว์อะไรที่ปืนของตะเกิ้ลจะยิงไม่เข้ามันพรุนเป็นรังผึ้งไปหมดทั้งตัวตายแล้วถลกหนังรองน้ำคงรั่วเหมือนก้นหวดกระมังนายคุณพระช่วย โดนเข้าไปถึงเพียงนั้นแล้วทำไมมันถึงไม่อยู่ผู้กำกับพึมพำใครรู้บอกทีตะเกิ้ลจะขอวันทากะเหรี่ยงชราตอบผู้กำกับหันไปพิจารณาดูซากอันเกือบไม่เป็นรูปร่างของพลตำรวจในบังคับบัญชาแล้วก็ขบกรามแน่นพลางก็ถอนใจ เฮ้ยตกลงมันก็รอดชีวิตไปได้วันนี้แก้วตายไปอีกคนรุ่งขึ้นและวันต่อไปยังไม่รู้ว่าใครจะตายไม่มีใครรู้ว่ามันจะไปปรากฏที่ไหนไม่รู้ว่ามันจะลงมือเมื่อไหร่โอ้ยผมจะเป็นบ้าตายใจเย็นๆไว้ครับผู้กำกับข้าพเจ้าเตือน ผมใจเย็นมานานแล้วเย็นจนทนไม่ไหวถ้าคุณเป็นผมคุณจะทำอย่างไร กลับไปเมืองครับผู้กำกับบอกให้กับคนที่นั่นและตามหมู่บ้านตำบลทั่วไประมัดระวังตัวแต่อย่าหวาดกลัวจนเสียขวัญบอกเขาว่าอีกไม่ช้าเหตุการณ์ก็จะเรียบร้อย เรียบร้อยทั้งๆที่ผมไม่มีหลักประกันความปลอดภัยอะไรจะให้เขา หลักประกันนั้นอยู่ที่เราคุณเรืองตาเกิ้ลผม ตราบใดที่เสือตัวนั้นเสืออะไรก็ตามรู้ตัวว่ามันถูกเราติดตามความสนใจของมันจะอยู่ในการหนีไม่ใช่หวนกลับมารังควานคนตามตำบลหรือหมู่บ้านผู้กำกับการตำรวจหนุ่มมองหน้าข้าพเจ้าเหมือนจะกลับใจแต่นิ่งอยู่สักครู่ใหญ่ๆรอยย่นที่หน้าผากจึงคลายออกพลางยิ้มออกมาได้เสียงที่พูดก็แจ่มใสเต็มไปด้วยความกระตือรือร้น คุณหมายความตามนั้นจริงๆหรือครับคุณศักดิ์ทั้งๆที่ไม่มีใครเขากะเกณฑ์ทั้งๆที่ผมไม่มีอะไรจะตอบแทนข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> ถึงใครก็เกณฑ์ผมไม่ได้การตอบแทนทั้งหมดที่เราต้องการก็เพียงแต่ความพอใจ มีอะไรบ้างที่ผมพอจะช่วยได้คนอาวุธหรือเสบียง ขอบคุณครับเท่าที่เราตเตรียมมาก็เพียงพอแล้วอย่างเดียวที่ยังต้องการคือคนนำทางเพราะรู้สึกว่าตั้งแต่นี้ต่อไปมีแต่มันจะขึ้นบนเราทั้งสามคนเกือบไม่มีใครชำนาญภูมิประเทศแถบนั้น ตลอดเวลาชายชราชาวอีสานซึ่งนั่งเอาผ้าขาวม้าสบายเฉียงพนมมือบริกรรมทำพิธีปัดรังควานศพตำรวจผู้ตายอยู่ตามพิธีของแกมิได้พูดจากับใครจนกระทั่งได้ยินประโยคนั้นจึงเงยหน้าขึ้นแล้วบอกว่าทำไมไม่เอาพันตาไปเจ้านายระหว่างแควน้อยและแควใหญ่ตั้งแต่นี้ขึ้นไปถึงพม่ามีอะไรบ้างที่พันตาไม่รู้จักจากที่นี่ถึงแม่น้ำกาลันตีพระเจดีย์สามองค์เขาตรงไทยน้ำโจรกุงจุยคีคลองใหญ่มีป่าใหญ่ไหนที่พันตาไม่เคยเที่ยวมีเขาไหนที่พันตาไม่เคยข้ามถามเจ้านายที่เคยมาล่าสัตว์ทางนี้เถอะใครๆก็รู้จักพันตาร้อยเอกเรืองฉันไม่ยักรู้ว่าแกชอบล่าสัตว์พันตาไม่ชอบทั้งล่าสัตว์หรือให้สัตว์ล่าแต่พันตาชอบเที่ยวทั่วไปในป่ามีอะไรหลายอย่างที่คนเราไม่เคยได้จากในเมืองการเรียนรู้ความลึกลับของธรรมชาติความเฉลียวฉลาดจากชีวิตพันตาคิดว่าเจ้านายคนนั้นคิดถูกเสือตัวนั้นจะขึ้นบนเรื่อยไปมันจะไม่ลงล่างเพราะกลัวตายข้าพเจ้าดีทีเดียวพันตาฉันคิดว่าเราจะไปด้วยกันได้แต่ฉันไม่มีปืนสำรองติดมาสำหรับจะให้ถือ จะยืมปืนผู้กำกับสักกระบอกก็ไม่เหมาะเพราะเป็นของทางราชการพันตายักไหล่พลางชูมีด จักตอก ด้ามยาวที่แกถือประจำอยู่เสมอแล้วบอกว่า แต่เกิดมาไม่ว่าอยู่ป่าหรืออยู่เมืองพันตาถือแต่ไอ้นี่คู่มือ ตะเกิ้ลได้ฟังก็ถอนใจฮ่ายไม่ยักก็เหมือนยายคนแรกของข้า พันตา ยายแกถืออะไร ตะเกิ้ลเวลาอยู่บ้านก็ถือกระจาออกป่าถือสากกระเบือ บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเพราะเหตุร้ายเพิ่งผ่านไปใหม่ๆค่อยคลายลงเพราะอารมณ์ซึ่งไม่เคยเศร้าหมองอยู่ได้นานของตาเกิ้ลผู้กำกับการหันมาถามข้าพเจ้าว่าคุณศักดิ์จะออกเดินทางวันนี้หรือ ครับวันนี้แหละเดี๋ยวนี้ เพราะย่ามและสัมภาระที่จำเป็นประจำตัวทุกคนก็พร้อมอยู่แล้วขืนช้าไปเลือดมันแห้งเข้า หรือค่ำลงกลางป่าใหญ่จะลำบาก ผมอยากจะไปด้วยจริงๆคุณศักดิ์อดรู้สึกอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ว่ามันเป็นหน้าที่ของผมที่จะไปด้วย ผมเข้าใจแต่กาญจนบุรีและชาวบ้านแถวนี้ คงต้องการผู้กำกับมากกว่าทางฝ่ายผม เขาหยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พยักหน้าเหมือนเข้าใจความหมายของข้าพเจ้าเรายืนดูตำรวจเหล่านั้นทำเฟือกห่อศพเพื่อนผู้เคราะห์ร้ายของเขาเอาไม้ไผ่สอดเป็นคานหามคอยฟังคำสั่งต่อไปครั้นแล้วผู้กำกับหนุ่มก็หันมายื่นมือออกสัมผัสกับข้าพเจ้าและร้อยเอกเรืองพึมพำด้วยเสียงเซ็งเต็มไปด้วยความรู้สึกว่า ผมจะคอยฟังข่าวจากคุณทุกคืนวันคุณศักดิ์ผมจะสวดมนต์ภาวนาขอให้คุณปลอดภัยขอบคุณครับผู้กำกับผมคิดว่าเราคงจะได้พบกันอีกในไม่ช้าก็เร็วข้าพเจ้าว่า ต่อจากนั้นมาเราก็จากกันก่อนจะลับโค้งด้านที่ลงไปสู่ก้นหุบข้างล่างข้าพเจ้าหันกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งก็ยังแลเห็นเขายืนโบกมืออยู่ที่นั่นท่ามกลางช่องเขาอันคลึ้มมีแต่แสงแดดสองสามลำส่องลอดกิ่งไม้อันหนาแน่นลงมายังพื้นดินและใบหน้าสีทองแดงของเขาโดยไม่ได้เฉลียวใจจนนิดเดียวว่ากว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งช่างเป็นเวลาเนิ่นนานเสียนี่กระไรและพยันตรายต่างๆที่เราได้รับเกือบทำให้การพบกันในโลกนี้เป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ดีทันใดที่ภาพของผู้กำกับและตำรวจในบังคับบัญชาทั้งหลายลับตาไปความสนใจของเราก็กลับไปจดจ่ออยู่กับเสือประหลาดตัวนั้นอีกทันทีจากก้อนหินที่มันนอนพักอยู่ทางฟากนี้ของห้วยซึ่งข้าพเจ้ากับตาเกิ้ลตามมาถึงเป็นครั้งสุดท้ายรอยของมันปรากฏขึ้นไปตามเนินเขาตรงกันข้ามท่ามกลางป่ากระชิดที่รกทึบ สักครู่ก็เข้าทางด่านใหญ่แนวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ฝนที่ตกอย่างทั่วถึงเมื่อคืนก่อนทำให้ไม่เป็นการยากอะไรที่เราจะสังเกตรอยของมันได้ง่าย ระหว่างรอยเท้าสัตว์อื่นทั้งหลายใหม่และมีทั้งช้างทั้งเสือทั้งกระทิง และด้วยความประหลาดใจอย่างไม่สามารถจะหาเหตุผลได้ หน้ารอยเท้าเสือประหลาดตัวนั้นปรากฏรอยเท้ามนุษย์ใหญ่ผิดปกติและชัดเจนเดินนำมันตลอดไปรอยเท้านั้นหยุดที่ไหนเสือตัวนั้นก็หยุดที่นั่นออกเดินต่อไปเมื่อไหร่มันก็ติดตามไปเมื่อนั้นตลอดวันไม่ปรากฏว่าเราใกล้มันเข้าไปเลยจนกระทั่งพันตาเองก็ประหลาดใจ อดปรารภขึ้นไม่ได้ขณะที่เราพักอยู่ข้างลำห้วยแห่งหนึ่งตอนบ่ายวันนั้นสงสัยว่ามันจะไม่ฉกรรจ์อย่างที่เจ้านายเข้าใจเสียละกระมังไม่งั้นทำไมจะมาได้ไกลถึงเพียงนี้ ฉันเองก็รู้สึกอย่างนั้นข้าพเจ้าว่าแต่ตาเกิ้ลแกก็ยืนยันเหลือเกินว่าปืนเข้าปอดอีกนัดก็เข้าก้านคอ ฉะนั้นมันก็ไม่ควรจะไปได้ไกลเลือดจากปอดดูง่ายกว่าเลือดที่ไหนนาย ตาเกิ้ลยืนยันอีกครั้งหัวของมันเวลาเงยขึ้นดูเราตอนจะหนีมาเมื่อคืนนี้ก็เห็นได้ชัดว่าโง่เกือบไม่ไหวตายง่ายหรือตายยากตายเร็วหรือตายช้าเสือตัวนั้นถูกที่ฉกรรจ์แน่ เมื่อตาเกิ้ลยืนยันด้วยความแน่ใจเช่นนั้นก็หมดปัญหาที่เราจะโต้เถียงแกได้ถึงกระนั้นอีก2 ชั่วโมงต่อมา และพระอาทิตย์จวนจะลับยอดไม้นอกจากรอยของมันรอยชีปะขาวคนนั้นรอยรอยและรอยเลื่อยไปเราก็ยังไม่ได้ระแคะระคายหรือวี่แววเสือร้ายตัวนั้นแต่อย่างใดแม้ตาเกิ้ลเองก็ชักจะลังเลใจ ด้วยเหตุนี้เองทันทีที่ออกจากป่าใหญ่ถึงชายทุ่งโล่งเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งลาดขึ้นไปตามมอเตี้ยๆจนติดกับหน้าผาสูงอันกำลังเหลืองอล่ามไปด้วยแสงแดดลำสุดท้ายก่อนที่จะลับยอดเขาตรงกันข้ามลงไปความเอาใจใส่และความระมัดระวังของแกก็คลายลง แกคุกเข่าลงพิจารณาที่พื้นดินแล้วก็ลุกขึ้นเหลียวไปรอบๆกายถอนใจพลางก็พึมพำ ถ้าเป็นอย่างนี้อีกวันพรุ่งนี้ก็หมดหวังกันแน่นายเลือดมันหยุดไหลแผ่นดินก็แห้งขึ้นทุกทีแต่ชีปะขาวนั่นพามันผ่านที่นี่ไปเมื่อตอนบ่ายพักกันก่อนเถอะนายเช้าพรุ่งนี้ก็คงรู้ว่าหยุดพักกันที่ไหนถ้าไม่หยุดพักเลยตาเกิ้ลก็เห็นจะจนใจแล้วเลือกได้แอ่งน้ำที่ตีนมอชายทุ่งนั่นเองเป็นที่พักแรมปักไม้กางเต็นท์พลาสติกและก่อไฟกันได้ไม่ทันไรสายตาของตาเกิ้ลก็เหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่งที่เหนือหน้าผาตรงหน้าเราออกไปพลางก็ชี้มือให้เราดูพึมพำว่าเดี๋ยวตาเกิ้ลต้องขอบรันดีกินแกล้มเลือดมันเอาแรงสักหน่อยเถอะนายแสงแดดที่ฉายจับอยู่เหนือผาตอนนั้นจวนจะลับหายไปแล้วแต่สายตาของเรายังพอจะจับเขาของร่างโครัมตัวหนึ่งยืนทาบอยู่กับท้องฟ้าเบื้องหลังได้ มันยืนสงบนิ่งเชิดหน้าชูเขาราวกับไม่ได้สำนึกถึงภัยอันตรายอย่างไรก็ตามระยะซึ่งห่างเกือบ200หลาและในเวลาแสงสว่างเร็วเต็มทีเช่นนั้นข้าพเจ้าไม่สู้จะมีความมั่นใจนักแต่ทันใดที่เสียงเจฟฟรีย์.404ในมือของกะเหรี่ยงชราระเบิดออกไปร่างของโครัมเคราะห์ร้ายตัวนั้นก็สะท้อนขึ้นไปในอากาศแล้วก็กลิ้งหลุนหลุนหลุนลงมาตามหน้าผาอันชันตาพันตาอุทานออกมาเบาๆว่ามือเทวดาแท้ข้าคิดว่าแกจะผิดเสียอีกตะเกิล มือฉันหนีแล้วพันตา ในเวลาค่ำและไกลกว่านี้เสียอีกข้ายังไม่เคยผิด <laughs> กะเหรี่ยงชราหัวเราะมือเทวดามือเทวดาเกิดมายังไม่เคยเห็นใครแม่นเท่าพันตาพึมพำต่อไปเอาไว้เห็นมือนายเสียก่อนค่อยชมข้าพันตาชายชราทั้งสองออกวิ่งเหยาตรงไปที่ซากของโครัมตัวนั้นมันยังไม่ตายสนิทดีทันทีที่เห็นตาเกิลและพันตาใกล้เข้าไปมันก็พยายามดิ้นรนเป็นครั้งสุดท้ายที่จะเอาชีวิตรอดจนสุดกำลังที่เหลืออยู่มันลุกขึ้นยืนยักแย่ยักยันแล้วตะเกียกตะกายขึ้นไปตามชานผา ทั้งตะเกิลและพันตาก็ไม่มีอะไรติดมือไปก็พยายามจะปีนตาม กำลังเล่นเอาเถิดเจ้าล่อกันอยู่นั่นเองเสียงปืนก็ดังขึ้นอีกนัดหนึ่งมาจากชายทุ่งตรงกันข้ามโครัมตัวนั้นร่วงผลอยลงมาทันทีคราวนี้ไม่กระดุกกระดิกเลยตะเกิลกระโดดกลับลงมายังผืนดินตะโกนลั่นด้วยความตื่นเต้นว่าดูพันตานี่แหละฝีมือนาย <laughs> ข้าพเจ้าไม่ได้ร้องตะโกนบอกแกไปว่าข้าพเจ้าไม่ใช่คนยิงปืนนัดนั้นตื่นเต้นและอัศจรรย์ใจเกินไปที่จะบอกแกออกไปในทันทีทันใดได้ร้อยเอกเรืองก็เช่นเดียวกันชั้นแรกเราประหลาดใจพออยู่แล้วในความแม่นยำของกระสุนปืนนัดนั้นในระยะที่ไม่น่าจะเป็นไปได้และในแสงสลัวเกือบสุดวิสัยที่สายตาคู่ใดจะแลเห็นแม้กระนั้นยังไม่ตื่นเต้นและอัศจรรย์ใจเท่ากับภาพที่ปรากฏออกมาจากชายป่า ภาพของหญิงร่างสูงผิวคล้ำผมยาวสยายประบ่าพร้อมด้วยปืนที่อยู่ในรักแร้และอุ้งของอ้อมแขนขวาซึ่งเดินใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาขณะเดียวกันกับที่ตาเกิลและพันตาที่ก้มหน้าก้มตาหามโครัมตัวนั้นร่องแร่งมาถึงโยนตึงลงข้างแอ่งน้ำนั่นเองหล่อนก็ถึงหล่อนก็ถึงหน้าตึงอย่างไว้ตัวในตาก็บอกว่าโกรธจัดเอ่ยขึ้นด้วยเสียงห้าวๆว่า โครำนั่นของฉัน นั่นเป็นครั้งแรกที่ชายชราทั้งสองได้สติว่า นอกจากข้าพเจ้าและร้อยเอกเรืองแล้วมีคนยืนอยู่ด้วยที่นั่นต่างพากันถอยหลังออกไปด้วยความตกตะลึงพรึงเพลิดอยู่ครู่ใหญ่ๆกะเหรี่ยงชราจึงเอ่ยขึ้นได้ ผู้หญิงขี้ตู่คนนี้ใครกันนายฉันยังไม่รู้จักดีไปกว่าหรือก่อนแกเหมือนกันตะเกิลแต่โครำตัวนั้นเห็นจะเป็นของคุณแกแน่ข้าพเจ้าบอกแกตะเกิลเลิกคิ้ว แต่นาย ทุกคนก็เห็นกับตาว่าตะเกิลยิงร่วงลงมาตะเกิลกับพันตาได้ยินกับหูเองว่านายซ้ำอีกทีแงแก่เลยฉันไม่ได้ซ้ำแกเองถึงยิงก็พลาดข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าหันไปหาหญิงประหลาดผู้นั้นอดประหลาดใจไม่ได้ที่ปรากฏว่าหล่อนสูงพอๆกับข้าพเจ้าเขาหน้าบอกความเข้มแข็งและมีแววฉลาดผิดกว่าชาวบ้านป่าทั้งหลายบอกถึงประพิมประพายว่าครั้งหนึ่งเคยสวยมาแล้วอายุของหล่อนคงอยู่ราวๆ 30-40 ปีเสื้อป่าสีดำและกางเกงสีเดียวกันปุปะจนไม่รู้ว่าเนื้อผ้าเดิมเป็นอะไรที่หน้าผากมีรอยแผลเป็นเหมือนเกิดจากเขี้ยวหรือเล็บสัตว์อะไรทำให้คิ้วข้างหนึ่งเลิกขึ้นขณะที่อีกข้างหนึ่งต่ำลงข้าพเจ้าบอกว่าเชิญเอาไปเถอะครับคุณ หล่อนมองดูข้าพเจ้าเขม็งทำไมถึงรู้เห็นไหมนายทำไมให้คนขี้ตูได้ตะเกิ้ลตีปีกฉันไม่ได้ขี้ตูใครโครำนั่นฉันยิงเสียงของหล่อนดุทำไมถึงรู้ตะเกิ้ลซักเพราะฉันไม่เคยพลาดตะเกิ้ลก็เหมือนกันตะเกิ้ลข้าพเจ้าเตือนแกนาย มอบให้คุณแกไปข้าพเจ้าสั่งกะเหรี่ยงชราบ่นอะไรของแกพึมอยู่ในลำคอแล้วก็ทรุดตัวลงนั่งมวนบุหรี่สูบข้าพเจ้าหันไปหาหญิงผู้นั้นอีกครั้งพลางก็ชี้ไปที่โครำตัวนั้นขอบคุณค่ะของฉันแต่ยอมรับไม่ได้จนกว่าตะกะเหรี่ยงแกนั่นจะหายข้องใจตะเกิ้ลอาจจะสงสัยแต่ผมรู้ว่ามันเป็นของคุณเพราะอะไรข้าพเจ้ามองดูปืนไรเฟิลที่อยู่ในอุ้งแขนของหล่อนแล้วก็เดินเข้าไปที่โครำตัวนั้น ได้รับความอัศจรรย์เป็นครั้งที่สามในระยะเวลาใกล้เคียงกันเมื่อพลิกตัวขึ้นดูปรากฏว่ากระสุนเข้าที่สำคัญทั้งสองนัดนัดหนึ่งที่ไหล่กระสุนทะลุและอีกนัดหนึ่งที่กกหู ตรงจุดที่ตั้งของสมอง ทั้งสองแผลเกิดจากกระสุน 6.5 ซึ่งมาจากมันลิเคอร์ของคุณทั่วทั้งตัวไม่มีแผลอื่นอีกจนนิดเดียวไม่ว่าจุด404ของตาเกิลหรือจากแผลอะไร คุณแน่ใจหรือคะ ข้าพเจ้าหัวเราะ <laughs> อ๋ออย่ากลัวว่าผมจะประจบเอาใจคุณแกหายสงสัยแล้วไม่ใช่หรือตาเกิ้ล ตาเกิ้ลคลาง แม่คุณเอ๋ยมืออะไรอย่างนั้นดูเถอะพันตานั่นนะถึงจะมือเทวดาแท้ ตาเกิ้ลขอโทษที่เข้าใจว่าเป็นฝีมือของตาเกิ้ลจริงๆ เท่านั้นเองบรรยากาศที่เคร่งเครียดอยู่ก็คลี่คลายยิ้มอย่างดุๆทำให้ใบหน้าที่เข้มของหลอนมีเสน่ห์ขึ้นอย่างประหลาดขณะที่หลอนบอกว่าขอบใจตากะเหลี่ยงนี่ใช้ได้คุณก็เป็นคนยุติธรรมหล่อนลดปืนลงเปลี่ยนเป็นสะพายแล้วก็ก้มลงยกโครำตัวนั้นขึ้นใส่บ่าแบกพลางก็ลุกขึ้นอย่างง่ายดายราวกับว่ามันเป็นกระสอบนุ่นหรือฟ้อนสั่งข้าว หันหลังกลับทำท่าจะจากไปอย่างไม่มีการร่ำลาร้อยเอกเรืองก็ปราดเข้าไปทันทีให้คนของผมช่วยกันหามไปส่งไม่ดีกว่าหรือหล่อนหันกลับมาช้าๆมองดูหน้าเขานิ่งอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า ไม่จำเป็นกว่าจะถึงบ้านของคุณก็คงอีกนานร้อยเอกเรืองว่าฉันไม่เคยบอกที่อยู่ของฉันกับคนแปลกหน้า หล่อนพูดสั้นๆข้าพเจ้าเดินเข้าไปหาร้อยเอกเรืองแตะที่แขนเขาพลางบอกว่าตามใจคุณแกดีกว่าคุณเรืองเชิญเถอะครับเราไม่เคยฝืนความสมัครใจของใครไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงได้รับความช่วยเหลือจากเรา ฉันไม่เคยรับความช่วยเหลือจากใคร เราไม่เอ่ยถามอะไรอีกเลยขณะที่หล่อนหันหลังกลับออกเดินดุมๆไปทางชายป่าแต่5หรือ6 ก้าวเท่านั้นหล่อนก็หยุดและหันกลับมาอีกยืนนิ่งอยู่ครู่เหมือนลังเลใจอะไรแล้วก็เอ่ยขึ้นว่าเราพบกันครั้งเดียวนี่เท่านั้น จะไม่มีวันพบกันอีกเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคิดเห็นฉันเป็นคนหยาบคายฉะนั้นจึงขอบอกอีกครั้งว่าขอบใจที่คุณเป็นคนยุติธรรม ข้าพเจ้าได้ฟังก็หัวเราะ <laughs> ผมจะจำไว้ไม่ลืมเลยเพราะนั่นเป็นอภินันทนาการที่ผมไม่เคยรู้สึกภูมิใจอะไรเหมือนได้รับจากคุณคราวนี้ฉันชื่อสีดาหล่อนบอกเผื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้าคุณจะเกิดนึกถึงผู้หญิงชาวป่าที่คุณพบในดงดิบดงดำนี่ได้ ผมจะไม่ลืมอีกเหมือนกันเป็นชื่อที่จำง่ายไพเราะแล้วก็เหมาะสมจริงๆข้าพเจ้าตอบหญิงผู้นั้น สีดาทำท่าเหมือนจะออกเดินต่อไปแต่ในที่สุดก็หันกลับมาเอ่ยถามอีกคุณล่ะจะไม่บอกชื่อให้ฉันรู้จักไว้บ้างหรือ ผมศักดิ์สุริยันนั่นร้อยเอกเรืองแล้วก็นั่นตาเกิ้ลโน่นพันตา ดีละฉันจะจำไว้เราคงจะไม่ได้พบกันอีกทุกคนผ่านฉันไปแล้วไม่เคยได้กลับมาพบกันอีกลาทีสีดาข้าพเจ้าเรียกทำไมหล่อนหันกลับมาคุณจะต้องรีบไปหรือทำไมไม่อยู่สนทนากับเราสักครู่หรือกินข้าวกับเราสักมื้อพรุ่งนี้ก็จะจากกันไปแล้ว ฉันไม่เคยกินข้าวกับใครเพราะอะไรกินด้วยทีไรเกิดเรื่องทุกทีหลายชีวิตมาเป็นผีเฝ้าป่าอยู่ที่นี่ก็เพราะชวนฉันกินข้าวด้วยผู้ชายทุกคนชอบเหล้าเมาแล้วก็อดลวนลามไม่ได้ผมไม่ใช่ผู้ชายอย่างนั้นพวกเราทุกคนก็เหมือนกันแต่ตากระเหรี่ยงแก่นั่นท่าทางเอาการตะเกิลเปล่าจ้าตะเกิลรีบปฏิเสธคุณนายอย่าเข้าใจผิดท่าทางตะเกิลมันเป็นสันนิบาตอย่างนั้นเองสีดาหยุดคิดอีกครั้งกิริยาของหล่อนบอกว่าลังเลใจแต่ในที่สุดก็ยิ้มออกมาได้คราวนี้ไม่มีดุดันหรือเกลี้ยวกล่อมแต่อย่างใด ลองดูก็ได้พวกคุณดูเป็นคนดีขออย่าให้ฉันผิดหวังอีกครั้งแต่ฉันสาบานแล้วว่าจะไม่กินข้าวกับใครเพราะฉะนั้นฉันจะเชิญพวกคุณไปกินข้าวที่บ้านฉันอยู่ห่างจากที่นี่ไม่เท่าไร